สัปดาห์นี้กระแสข่าวลือสะพัดชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลผงาดขึ้นนั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่กำลังมาแรง ต่อจากกระแสของสิริกัญญาตันสกุล ล่าสุดนางสาวภคมนหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคก้าวไกลยืนยัน ยังไม่มีการเคาะกรรมการบริหารพรรคคนใหม่ ขอให้รอความชัดเจนวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งยอมรับมี 3 แคนดิเดตเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นใครกันบ้างไปฟังกันค่ะ
ถ้าไม่ได้อยู่ในการประชุมกรรมการบริหารนะคะอาจจะบอกไม่ได้ว่ามีรายชื่อเป็นใครบ้างแต่ว่า ก็น่าจะ3คนนะคะไม่ต่ำกว่า3คนค่ะ
เปิดเผยได้ไหมคะ3คนที่เราพิจารณาแล้วมีคุณสมบัติ
ก็มีข่าวที่ออกไปก็เป็นคุณสิริกัญญาเป็นคุณชัยธวัฒน์แล้วก็อาจจะมีกรรมการบริหารคนอื่นๆอีก1คนนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็น หัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องเป็นสสเพราะว่าเราต้องการให้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องยืนยันกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรอสักนิดนึงวันที่ 23 เนี่ยจะมีการประชุมและแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเวลาเที่ยงครึ่งนะคะตอนถึงตอนนั้นเนี่ยตำแหน่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะยืนยันอันนั้นเชื่อได้แน่ๆ มาตรฐานของหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาทำไว้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามก็อยากยืนยันตรงนี้ว่าพรรคก้าวไกลไม่ใช่ตัวของบุคคลการที่ใครก็ตามมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันคือการสานต่อภารกิจของพรรคเท่านั้นพรรคมีภารกิจพรรคมีจุดยืนมีอุดมการณ์มีขบวนอยู่แล้วอะค่ะแค่มาทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มในช่วงเวลาที่เฉพาะกิจแบบนี้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ